ทุกคน มาดูกัน โอ้โห
มี
มา เอาไปเอากระปอบหน่อย
อ๋อมีขนุนได้บิน
อย่าไปชูนได้ไหมขนุนแตกขึ้นอยู่
อ๋อ
เอาไว้ไว้ เอากระปอบไปกลางเอาแม่งขนุนนี่
นี่นี่ขนุน นี่ขนุนนี่อะไรได้ลึกอะไรพี่น้องเชื่อ
เบิ่งเอาเบิ่งเอาอุ้ยโพดโพแม่งขนุน
ตั้งแต่เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่พี่น้องเลย
ผู้ใดอยากมาเด้อมาเด้อ มาหลิ่นน้ำเด้อ
กระป๋องครบ
กระป๋อมครบมือ
อย่าเอาเอาใส่ทั้งไหนบ่นี่
ฮัก ฮักฮักฮักตีน
ฮะ ทั้งตีนวะ อ่ะ เอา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 
อ่าภาพกาศที่มืดในเนาะทุกคนเนาะเพราะว่ากลางคืนเลยพี่น้องเลยเนาะ
ป้า
ตั้งไว้ มาบาท บ่บ่ต้องไปสายหรอกใช้โทรศัพท์
มาใต้นี่แบบ มันแก้โทษวะ
สั้นสั้น โอ้ยไฟฉายเจ้าทั้งนั้นกับพ่อทั้งนั้นเนาะ
โคตรอันนี้อันนี้นะ โอ้คากะลี
เฮ้ยชันอีกเนี่ย
มันน้อยว่านี่ โอ้
ชันมาชันมา
โอ้คากะลีพี่น้องเลย
โอ้ยโผดโผบักโบเตง
อยู่ในรอบหลายปีอะไรได้พี่น้องเลยแบบนี้นะ
เอากระถางมาใช่ ผู้ใดมาหลิ่นช่วงนี้แกซีได้แมงขนูนและสู้กิน <laughs> เอฟ ซี
มาไปไว้เด้อพี่น้องเลย พ่อแม่งขนุนย่างอยู่ โอ้ แก้มเหล่าเนาะ นางแก้มเหล่า
เกมเบียร์
แก้มเบียร์ นี่นี่นี่ทุกคน
เอาของลง
โอ้ โทษโทษโทษ
ของแท้ของแท้
ลายนี่นี่
ครึ่งกระถางแล้ว
เบิดละบ่เลย
ยังมีบินตอบอยู่นี่
อ๋อ
ทั้งกระป๋อมทั้งแมงจีนูน
ฮักอลี บ้านไหนก็สุจานอยู่นะ
มันสง
มันชง
อาก็เมื่อวานนี้เอามื้อนี้ก็เจ้าให้มาร่วมเคยอยู่บ่ได้มามื้ออื่นบ่เลยมาตามพวกมาเดียวเลย
ถังสีว่าไง
โอ้ย
<laughs> กี่กระปอมแน่มื้อนี้นี่พี่น้องเอ้ย นี่ เอาวิธี ธรรมชาติ บ้านเฮาหาอยู่หากิน ตัวใหญ่เลย เอาเฮ็ดหยังนั่น <laughs> ผีหลอกเฮ็ดผีหลอก
เห็ดสีเดียว เอ้าหมูแดงก็มี
ว้ายมีหอนทางแดงตัวนี่ มันจะ
นี่กับท่านไปบ่
สั่นมาเลยสะเลามาเลย เขย่าเขย่ามา
ไปบ่
ไป มาบินมา การแมงจีโนนทุกคนมานี่
ถ้าจะมาอยู่ป่าอยู่เรา
มาเลยเด้อป่าน
หลายปีได้ทำได้มาแบบนี้ คิดฮอดสมัยตอนเป็นเด็กน้อยพี่น้องเลย
เอาเอาเอา
หุ่นโอ้เอาเยาะอยู่
บ่อายะปานใดเนาะ
<laughs> บ่อายุปานใด มันแบบบ่เยาะมันคือบ่หลายปานใด หากได้ได้ถั่วน้อยหนึงนี่เนาะ
เออ หัวกินอิ่มได้บาทหนึ่ง
นี่ โอ้
ยังอยู่ได้นี่ในติดถุงยางเนี่ย
ย นะ ข่อยเก็บเอาแบบนี้ได้มาเมื่อคืน
ได้ซ่าเนาะ ต้องมีเทคนิคการ วิธีเอา ถึงได้ไว้ ดึงไป
อ๋อยืนตรงเลยบ่
ไอ้โคมเจ้าบ่เหมาะแท้ ยืนโต้งเป็นตาบ่
เอาค่ะเอาลงมา ได้ดอกไผ่ขาวบ่
บ่บ่ ดึงตีออก พึ่งพึ่งออกพึ่งออกโอ้ยบ่สุภาพบันไดตีนี่อ่ะสั้นไหมบาทนะ
โอเคบ่
แม่น เดี๋ยวก่อน เฮ้ย
เอาเลยบ่
อ้าวบาทนี่
ผักแน่อยู่บ่คือบ่ลงใส่อันผ้ายางรถอัน
เอา เยอะเยอะเยอะ
ผักอะไรเนาะ
เฮ้ย
โอ้ บาทเดียว
ง่ายๆ
เดี๋ยวว่าผ้ายางเนี่ยมันมันบ่จับเด้ นี่ได้ เอาได้ส่วนนะ
เอาไป เหยียบตายน้ำก็มี
อยู่ในเมืองมันปวดสมองเลยเพลงนี่เด้ มากันมันขี้โน่นได้พี่น้องเอ้ยบ่ปวดสมอง
ได้ครึ่งทาง
ไอ้เนาะ
เลือกยังขี้เหงื่อ ใบไม้
งามหมดเลยเนาะช่วย
ไปทางไหนต่อปะ คนก็เงียบๆแล้วคือสิกลับบ้านนั่นแหละมาแต่หัวแรงหัวค่ำ ตอนนี้หากะเจ็ดโมงหรือว่าหนึ่งทุ่มเนาะ กะสิเลาะเมื่อแล้วเราก็ได้ มาแต่สิบแปด โมงหรือว่าหกโมงเย็นหกโมงแรงเนาะ ทุกคน มาดูกัน โอ้โห
นี่
มา
โอ้
เอาเอามืออาชีพมาได้ป่ะนี่
โห วันนี้เอาเอาพอใหญ่มากวันนี้
โอ้ เซียนได้นี่ โอ้
หยุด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 
นี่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 
เอ๊ะเห็นได้เอาได้ให้เอา เอาเอา
โอเคเอา
ถ้ากะลีมานี่เนี่ยเอาเฮ็ดได้ดิ
เนี่ยจับไปป้าเลยจับลุงลุง
เอา
เอาเอาเอา
มาจับให้นี่
ลุงเลย
โอ้ยเนาะ
เออออกไปอยู่หุ่น
เออเป็นมือกล้องมือกล้อง
อ้าวบัตรที่นี่
โอเค
<laughs>
สมสมต้นมันน้อยอยู่เนาะ
ไป อ้าเบิด
เบิดสำนี่แล้ว
มันแจ้งสว่างเด้
นี่เด้โอ้
หาก็มาบ่นี่นะ
เออหากระย่างมา
หาสิไปทางใดบัด
คือมาคือมาดึกแค่ไหน
เนาะ
จับ
โอ้ยหลายอย่างเฮ็ดเนาะ
เอ๊ะกระถางเอาไหมกระถางเอาไหม นอนนาด้วย
นอนหน้านี่ละ
อ่ะใช้ทาง
อ่าเราได้เครื่องกระถางแล้วเลย
เออได้หลายแล้วสิเมื่อแล้ว
มาแตะโดนเติบแล้วบ่นี่นะ
โดนเติบสิกลับแล้ว ขอบใจ กลับแล้วเฮาบัดนี้เด็กแล้วยันลูกหาย
สิลงใต้เพิ่นบ่นี่
สำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละทุกคนเนาะ ไว้พบพ้อกันใน อี พี หน้าสำหรับคลิปนี้ จะได้จบคลิปและสบายดี